สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนบ่ได้พ้อกันโดนกลับมาอีกแล้ว ช่องตามกะเยิม channel
หลังจาก
หลังจากที่เงียบหายไปบักเป็นเกือบเดือน
หายไปโดน เป็นหยังคือหายว่าสู่ฟังหน่อยเป็นหยังคือหาย
เดือนกว่า2 เดือน สาเหตุที่หายพี่น้อง เพราะว่าช่อง เปิดสร้างรายได้บ่ได้ หลังจากที่ผ่านกฎเกณฑ์ตั้งแต่เดือนกุมภา
อืม
มีนาเมษาพฤษภา มิถุนากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยา ตุลา9 เดือนพี่น้อง ที่จริงนี่ เขาให้ยืนยันแต่4 เดือน5 เดือนพุ่นล่ะก็ชะล่าใจก็เขาก็ว่าโควิดเนาะเขาก็เตือนว่าโควิดเขาหยังก็เลยชะล่าใจ บ่คิดว่ามันสิ ปิดสร้างโฆษณาเนาะ หลังจากที่เฮ็ดให้ผู้นั้นผู้นี้เขาก็ผ่านหมดซุคนเจ้าของเป็นผู้เฮ็ดให้เขา
ช่องเจ้าของบ่ทันได้มี
บัดช่องเจ้าของบัดบ่ได้โอ้ยซั่นเนาะ ก็ลงคลิปก็ยอดวิวบ่หลายดอกแต่ว่าก็ ให้ว่าก็ มันก็ เป็นอีกช่องทางหนึ่งเนาะที่ติดตาม เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าไปลำยามลำนี่ ผมก็สิเป็นคนถือกล้องซะส่วนใหญ่แม่นบ่ล่ะ เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ก็เลยเปิดช่องนี้ไว้ลองเบิ่ง ก็เลยตามกะเยิมว่าอยากลงบ่ลงอยากลง ก็ลงบ่อยากลงก็บ่ลงบ่คิดว่าสิ บ่ว่าสิลงยามใดบ่ต้องว่าลงซุมื้อจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยตั้งชื่อว่าตามกะเยิมนี่ล่ะสาเหตุที่จะตามกะเยิมก็คือ แล้วแต่สิเฮ็ดแล้วแต่สิเฮ็ดยามใดบ้างเฮ็ดยามใดไปจั่งซี้นะ นี่ล่ะสาเหตุที่ชื่อช่องตามกะเยิม หลังจากถูกปิดสร้างรายได้ประมาณ เท่าใดหนิเดือนกว่า
อืม
เพราะว่าเราบ่ได้ยืนยันตัวตน การยืนยันตัวตนทาง YouTube เราก็ส่งแล้วส่งอีกขอไป3เทื่อ2เทื่อ3จนว่าครบของเขาแหละแต่ว่าเขายืนยันบ่ได้ เราก็ต้องรออีก30มื้อ ในระหว่างที่ปิดสร้างรายได้นี่เราก็ร้อนใจเนาะ แหม่ บ่เคยพ้อจั่งซี้จักเที่ยขออนุญาตเว้าคำหยาบพี่น้อง
ก็ในความคิดคิดว่าจั่งซี้
ความคิดแหม คือบ่เคยพ้อจั่งซี้จักเที่ยมันสิปิดของกูบ่ความคิดว่า อุตส่าห์เฮ็ดมาบักคักเฮ็ดมา สร้างมามันก็สิมาปิดของกูบ่ ด้วย ที่ว่า ความอยากรู้ว่ามันเป็นจั่งใด พอดีให้เป็นวิทยาทานให้พี่น้องลางบางคนที่เพิ่นบ่ทันรู้นำ ได้ไปโทรถามยูทูบเบอร์หลายๆคนที่โด่งดังอยู่ในโซเชียลเนี่ย โทรถามทักถามเพิ่นช่องดังๆไหม ช่องอาจารย์เสกสรรแหน่ ช่องน้องกระแตแหน่ช่อง อิหยังอีกล่ะ
ขอบคุณช่องเพื่อนแม่ขอบคุณช่อง
3-4ช่องขอบคุณช่องต่างๆนะครับนี่ล่ะ เพิ่นก็ให้คำตอบมาเพิ่น ก็ดีๆเด้ ทั้งๆที่เฮาบ่ได้เป็นอิหยังกับเพิ่นนี่นะ แต่ว่าคือสาย YouTube นำกันนี่เพิ่นก็สิให้คำแนะนำเพราะว่าเพิ่นเคยเจอปัญหานั้นอันนี้มาแหน่เพิ่นก็ให้คำแนะนำเฮา เพิ่นก็สิบ่อธิบายชัดเจนปานใดดอกแต่ว่าเพิ่นสิส่งคลิปอันนั้นอันนี้มาให้เบิ่งอะนะ เบิ่งคลิปนี้ให้ละเอียดแล้วก็ไป อันเฮ็ดนำเบิ่งจังซี้นะ ก็เลยลองเบิ่งคลิปผู้นั้นคลิปผู้นี้ ตลอดเวลาเดือนหนึ่งนี่ เบิ่งคลิปของอันยูทูบเบอร์พวกที่การยืนยันตัวตนพินว่าซั่นจนสามารถเฮ็ดได้แล้วเดี๋ยวนี้บ่เบิ่งก็เฮ็ดได้เดี๋ยวนี้ เบิ่งคักเบิ่งแหน่หลายว่าซั่นว่างจากขายก๋วยเตี๋ยวคือเบิ่ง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 
ยังคือเรียกตา
เรานี่ ปากยางตัวเว้าไปเว้าเป็นคนเว้าดูคันเว้าดูมันปากยางพี่น้อง น้ำลายมันออกปาก เดี๋ยว ไปขายของแป๊บนึงเด้อพี่น้องเดี๋ยวมาเว้าต่อ
ขายของ
ไปเก็บเงินนำลูกค้ามาพี่น้อง ฮอดไสแล้วฮะ ฮอด ถามยูทูบเบอร์หลายๆคนขอบคุณเพิ่นที่ให้คำตอบให้ เป็นที่ปรึกษาให้ นะครับสำหรับผู้ที่บ่ทันผ่าน ผู้ที่เจอปัญหากรณีเดียวกันกับผมนี่สามารถ ทักมาถามผมได้หรือว่า ไป ทักถามยูทูบเบอร์เพิ่นก็ได้เพิ่นบ่หวงวิชาพี่น้องโอ้เพิ่นดีอีหลียอมรับเลย เชื่อว่าทุกๆคนเลยเพิ่นบ่หวงวิชา อันที่เพิ่นนั่นเป็นนั่น ให้ว่าครูเกี่ยวกับ YouTube เนี่ย ดีหลาย วิธีการยืนยันของผมนี่ ผมยืนยันตัวตนผ่านบัตรประชาชน นะครับ ถ่ายรูป
ทำได้ด้วยเหรอ
บัตรประชาชน หนึ่งคือบัตรประชาชน มันก็สิมีแบบสอบถามแหละเขาสิให้สอบถามมันก็คลิกไป สอบถามเขาเกี่ยวกับหมายเลข ประจำตัวตัวตน หมายเลขการยืนยันตัวตนวงเล็บพินนี่แหละ แล้วคลิกไปมันจะบอกเขาตอบคำถามว่าคุณได้รับเหรียญเกิน10เหรียญใช่ไหมเขาก็คลิกว่าใช่ แล้วก็คุณ คุณนี่ยังไม่ได้รับพินใช่ไหมใช่คุณส่งเกิน4ครั้งใช่ไหม ใช่จังซี่นะเขาก็ตอบว่าใช่ใช่ใช่ พอจะกดใช่ไปหมดแล้วมันก็สิให้ เฮากรอกชื่อ เพิ่นก็สิให้เฮากรอกชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ลงท้ายด้วยคันเป็นนายก็ MR คันเป็น นางสาวหยังก็
Mrs.
MRS อิหยังนี่ล่ะตามแล้วแต่
MS
แล้วก็ อีเมลบ่ได้กรอกดอก มันสิเป็นอัตโนมัติของเฮา ที่เฮาลงนำเครื่องมันสิเป็นอัตโนมัติของเฮาเลยมันสิขึ้นให้เฮาขึ้นโชว์ให้เฮาเลยอีเมล แล้วก็ มันสิมีให้ เฮา ถ่ายรูปบัตรประชาชน ถ่ายรูปบัตรประชาชนลงไป ถ่าย เต็มจอมันชัดๆ ถ่ายรูปบัตรประชาชน สำหรับผมถ่ายรูปบัตรประชาชน ใส่ใบแจ้งหนี้ค่าไฟ บิลไฟบ่ล่ะบิลไฟ1เป็น2แล้วก็เลขบัญชีธนาคาร เกี่ยวกับนี่แหละว่าคือว่าตัวตนเฮามีจริงบ่นะครับ เขาสิถามเฮาจั่งซี้ ส่งไปปั๊บ บ่พอ นาทีดอกไป เขาก็สิส่งอีเมลมา ส่งอีเมลมาให้ ว่ากำลังตรวจสอบรอประมาณ2มื้อ มื้อหรือ2มื้อสำหรับผมรอ2มื้อ2มื้อเนาะ
อืมเนาะ
มื้อวานมื้อก่อนเฮ็ดมื้อก่อน2มื้อพอดี2มื้ออีเมลแจ้งเตือนเข้ามาว่าได้แล้วนะครับขอให้เฮา เฮ็ด อันถ่ายรูปให้มันชัดๆคือนี่มันผ่านถ่ายแล้วเฮาก็ตรวจทันส่งไปจัก3อัน มันสิเป็นการตอกย้ำคือว่ายืนยันว่าเฮามีตัวตนอีหลีนะครับบ่แม่นคอมหรือ AI นี่แหละก็เขาเจ้าให้ยืนยันจังซี่เขาเจ้าย้านเป็นสมัยซุมื้อนี้มันมี AI เนาะ นั่นล่ะ ใส่แทนคน เฮ็ดเป็นคอมพิวเตอร์เฮ็ดแทนคนสามารถผู้หนึ่งสามารถแฮกกันหลายๆอันนะครับ นั่นแหละ ฮอดมื้อนี้โอ้ดีใจให้ว่าหายเหนื่อยเพราะเงินก็ค้างอยู่หั้นก็หลายบาทพอสมควร ก็พอได้ใช้ พอได้ต่อชีวิตไปอีก ต่อไปนี้ สิลง เทิงช่องเหมียวช่องตามกะเยิม นะครับ
ฝากพี่น้องซอยเบิ่งซอยกดติดตามกดติดดาวด้วยนะพี่น้องเด้อ
กดติดตาม แม่น อีกจักหน่อยนะครับ สิไปตามกะเยิมนี่บ่มีคอนเทนต์เด้อ สิไปสัมภาษณ์หมอลำแหน่ ห่างปลายิ่งหนูอิหยังแล้วแต่
ส่วนมากตามกะเยิมจะเป็นช่องเก็บตก
ช่องเก็บตก
สมมุติว่าซุมนี่แบบแสดงละครเฮ็ดเป็น MV ว่า
อันนี้สิเป็นเบื้องหลัง
อันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังช่องนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังเป็นเก็บตกคือผู้ใดเห็นช็อต5ช็อต
ครับ
ช็อตพลาดมันเนาะช็อตพลาดของแบบว่า
แม่นครับ
นี่ก็คือต้องเบิ่งช่องตามกะเยิม
เพราะว่า ผมสิเป็นผู้ตัดต่อ ผมสิเป็นผู้ตัดต่อแล้วอันใดเสียดายอันใดเหลือผมก็สิเก็บไว้ ไว้ถ้า เอามาลงช่องเจ้าของ ข้อดี นี่ล่ะ คัน สมมุติว่าจั่ง ผู้อื่นมาเนาะจั่งเขาเบลอีหละมาจั่งซี้เนาะก็เป็นผู้ถ่ายให้เขาคือเก่าถ่ายให้เขาแล้วก็ ลางอันคันเขาตัดบ่ได้คันเขาให้ตัดก็ได้ตัด ตัดแล้วก็เก็บไว้ ไว้จะมาออกช่องเจ้าของแล้วก็มีถ่ายเจ้าของนำแหน่ นะครับ นี่ล่ะ ดีใจแล้วก็ เป็นกำลังใจให้พี่น้องหลายๆคนให้ พี่น้อง
ที่เริ่มเฮ็ด YouTube
ผู้ที่กำลังเริ่มเฮ็ด YouTube ผู้ที่เฮ็ดแล้วบ่ทันได้ผ่าน หรือว่าผ่านแล้วก็ดีผู้ลางคนก็ได้เงินบักหลายเขาเจ้าก็ท้อก็มีเดะ บางเรื่องเขาเจ้าก็รับบ่ได้เรื่องดราม่าเรื่องหยังจั่งซี้นะ มีคนคอมเมนต์จั่งว่าจั่งซั้นจั่งซี้เขาเจ้าก็ท้อ ผมลางเที่ยก็ท้อคือกันแต่ว่าก็ อดเอา ท้อ ก็สิหายไปช่วงหนึ่งคือท้อ แล้วก็เก็บพลังเติมพลังไว้จะ เอามา
คลิปต่อไป
คลิปต่อไป ว่าเราพลาดหม้องใดที่จริง บางที เราพลาดเราก็บ่ได้ตั้งใจ <laughs> จะเกิดจั่งใดแล้วแต่เพิ่นสิตีความหมายไปบ่ได้ว่าบ่ตั้งใจเพิ่นสิตีความหมายไป ก็ต่างคนต่างความคิดก็บ่ได้ว่ากันนะมันเป็น ความคิดมันเปิดกว้างแล้วแต่ผู้ใดสิคิดว่าจั่งใด นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ ชีวิตบ้านๆชีวิตตามกะเยิม ของครอบครัวนี้นะครับของครอบครัวของหมวดผม นะครับ หวังว่าพี่น้องคงสิติดตามต่อไป
ช่วงนี้ก็บ่มีคลิปอีหยังดอกพี่น้องก็เพราะว่ามันอยู่บ้านมันอยู่แต่บ้านก็อดช้าเบิ่งไปซะก่อนแต่ว่าจะมีคลิปหมอลำแน่นอนนะคะ
บ่ได้ไปไส เกิดจากหมอลำก็
เป็นหมอลำคือเก่าล่ะบ่ถิ่มบ่ปาดอกพี่น้อง
สิเป็นหมอลำคือเก่านะครับ จักสิไปเฮ็ดหยังเฮ็ดอาชีพนี่ก็พอได้อยู่ก็ พูดถึงว่าบ่ได้ดูถูกอาชีพดอกก๋วยเตี๋ยวนี่ค้าขายนี่
ค้าขาย
ก็ได้กินญ้อนเลานั่นล่ะได้กินญ้อนเพิ่นนั่นล่ะ ก็ เลี้ยงเกียกันไปจากโควิดมานี่ก็ คือว่าก็อยู่ได้ญ้อนเพิ่นนั่นล่ะ
ช่วงนี้ก็ไปบ่ได้เนาะแม่เนาะถอเฮียนถอซ่านนี่หนึ่ง
มันเฮ็ดเอ็ดเปียดมันสิไปไส
สิไปได้ดื้อ <laughs> เดี๋ยวให้ลดน้ำหนักจักหน่อยก่อน
ผู้ใดสิมาอยากได้เนาะคณะใดสิมาเอานะครับ
เนาะ อ้วนครับตอนนี้เนาะ
นั่นล่ะ
ลดน้ำหนักก่อนแน่
เลี้ยงอยู่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้านนี่ล่ะ นั่นล่ะครับพี่น้อง มาเอา มาฝากมาต้อนพี่น้องบ่เอาหยังให้มาฝากมาต้อน <laughs> บ่ได้เรียงคำเว้าคือจะเว้าหยังก็เว้าไปนะครับ
แจ่วฮ้อนยังมีส่งมีขายอยู่เด้อพี่น้องเด้อสนใจก็ทักมาเหมือนเดิมนะคะ
ครับขายเก่าครับ ก็ได้ขายเรื่อยๆหั้งบ่ค่อยได้โพสต์ เพราะว่าคันโพสต์ไป อันเฟซซุมื้อนี้มันปิด
เออเฟซมันขึ้นให้อันนี้ก็อหย่างก็มันขึ้นอหย่างแน่คลิกเข้าไปหลายอย่าง
แม่นมันหลายอย่างก็เลยบ่ค่อยโพสต์นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนลูกค้ามาแล้วสวัสดีครั
ค่ะ
บ
เก็บร้านยัง